โอ oh, oh, oh. oh, ้ติดติด oh, ต right, right. oh, ิดเร็วแลวแล้ววถนนล่งแล้วเร็วท๊อเด o ์วีโก g ิงโอ้ลุกเล็บลุกไรลุกเล็บลุกไรลุกเล็บลุกไรเคลียร์เคลียร์โอ้วันนี้ใส่ชุดอะไรมาเนี่ยเฮ้ยดูดูถนนข้างหน้าด้วย เบรคเบรกเบรกเบรคลอพ่อด้วยับไปช้าๆวันนี้ไม่ต้องรีบเพราะว่าเราออกไวัยโ okay. อเคไปเบรคเบรค เฟรอกเฟร็อกเดี๋ยวเรารอก่อนแผนกอย่าพึ่งเพราะว่ามันนานละชุดเบ็ดอ่ารอรอรอไฟเขียว แสดงตัวหน้าเอาทางไปโรงเรียนกันเราจะไปโรงเรียนเรดี้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ก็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 เคลียร์โอเคก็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 ไป ระวังระวังฮะอาาทรู้ว่าอะไรนะอาเจ้าทักาลแบอันโถงเอ่อโถงงั้นก็ปั่นช้าๆหนาวเหรอ <Yeah. S 2> ดูรถซ้ายด้วยเผื่อมีรถออกมาก็ปั่นช้าๆวันนี้ลมมแรง โอ้โห oh, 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 จะขึ้นมาทางนี้ทำไมระวังรถเลี้ยวน่าเห็นป่ะนะนู new no ้สติ้นโอเคก็ก็ก็เพียร์เคลียแล้วโอ้นู้สติ้นมีนักเรียนมาใหม่เหรอชื่ออะไรอะ แล that is St. ์เทเรซ s a และเมย์และฮา r ์เปอร์อยู่ e s เซนตเอ๋อเขาเป็นผู้ชายเด็กผู้ชายเหรอเขาย้ายมาใหม่เหรออ่าเด็กผู้ชายเขาเพิ่งมาวันนี้วันแรกมาวันนี้วันแรกเหรอลูกนี่คำทูตเอานี่คำทูต first day. Huh? A new f r i เ n d f i r น t day t o ่ a น Yes, yeah, t h เ f i r ท t ่ a y t o ย a อ Oh, <laughs> วันนี้มามามาวันลโอ้บอลลูนโม้ันมันเหี่ยวหมดแล้ว <laughs> ปันปันปัก <laughs> อกก้ล์กอ เฮ้ยอย่าลงไปทางนั้นเดี๋ยวลม้มวันนี้ทำไมมันรึ้มกัน <'ll> ฮะโขอริตถบิดโขหนาวนิดหน่อย <Okay. S 1> ฮะอยู่หนาวเหรอ <Yeah. S 1> เออไม่ได้ถุกเือมาโอเคเคลียร์ก็ก็ก็เคลียร์แล้วไปร้านบิ๊กตูดเปิดแล้ว <Okay. S 1> ร้านบิ๊กบัสบิ๊กตูดฮะอ่าเขาเป็นไอ่อแซนด์วิชช็อปลูกเป็นเป็นร้านขายแซนด์วิชเขาไม่ต้องการไอ้โต๊ะเยอะเหมือนร้านเราร้านเราเป็นเลสเตอร้องฮะบิ๊กตูดบิ๊กจูดอะไรล่ะรถรถรถมารถเลี้ยว อ่าพูดพ <Yeah. S 1> ูดโอเค so you know why I'm not in my school uniform daddy put my uh daddy show my clothes อ่าโชว์คุดอ่าไหนสิอ่าวันนี้เป็นวันฟรีฟรีสกูยูนิฟอรม์มอ่าใส่ชุดชุดชุดทำเอ้ยขึ้นมานี่ทำไมเดี๋ย <laughs> วตกนะ แล้วขึ้นมาทำไมไปไปไป <c oughs> so because today o l l coast day we can get anything uh today is a free uniform free uniform day อ่ะไปๆๆอ่ะพูดๆอ่ะร้องเพลงบิ๊กตูดให้ฟังอ่ะ เพลงอะไรบิ๊กตูดบิ๊กตูดเราจะได้ข้าไหมรอ,อไฟเขียวก่อนเรกวเี่ย อาเชคอาฮะอุ้ยเอาเราจะไปได้ไหมเนี่ยรถอะไรมาขวางไว้เนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาปัานปันปันปันฮะโอ,โอ,โอ้เขามาขวางขวางทาง <laughs> What? Why ไหนวิ่งวิ่งขงผัดเนี่ยร้านร้านทำเล็บอยู่จะไปทำเล็บเหรอเอาไว้โรงเรียนปิดอ่ะปันปันเข้าปัน อาวทุกกวันนี้เป็นฟรี yeah, เป็นฟรีสคูยูนิฟอร์มใส่ชุดอะไรมาก็ได้นะ yeah, อ่ะเอาป่านเข้าจะ <c oughs> ให้พ่อพูดเหะ yeah, อ่ะอไป <c oughs> ะ <c oughs> เพื่อนมาแล้ว ฮัลโหลฟาสเตอร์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 ถึงโรงเรียนแล้วต่อปันปันปันเขาอ๋โอ้ใครเอาถังถุงขยะมาวางไว้นี่ ถึงแล้ว Good morning thank you My E is itchy e because of my A run อ้าวอ้าวโอ้วันนี้เป็นฟรีฟรียูนิฟอร์มอ่ะถึงโรงเรียนแล้ว yeah. 好，見拜拜。